อั้ม พัชราภาเคลื่อนไหวด้วยดอกไม้หลังเจอดราม่าถล่ม นางเอกซุปตาอั้ม พัชราภาเคลื่อนไหวหลังวันก่อนเจอดราม่าถูกกดดันให้ออกมา call out โดยล่าสุดแม้สาวอั้มจะไม่ได้โพสต์ตอบโต้ใดๆ แต่ได้อัปเดตสตอรี่อินสตาแกรมเป็นภาพห้าภาพติดกัน เป็นรูปช่อดอกไม้ช่อโตและเค้กที่ส่งมาจากแบรนด์อาหารเสริมชื่อดัง ทั้งนี้อั้ม พัชราภาเจอกระแสดราม่าเหตุถูกชาวเน็ตรุมกดดันให้ออกมาพูดถึงเรื่องการเมือง หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพประกาศตามหาน้องหมา โดยตัวอย่างคอมเมนต์ก็เช่น หมาแมวช่วยได้แต่เป็นกระบอกเสียงให้ประชาชน ประชาธิปไตยไม่ได้ คนติดตาม ไอ จี ก็เยอะแต่เงียบทำเป็นทองไม่รู้ร้อน อิกนออยู่ได้ หรือจริงๆแล้วเป็นสลิ่ม หมาที่หายมีค่ามากกว่าชีวิตคนหรอคะ เงียบเฉยกับความรุนแรงไม่ใช่ความเห็นต่าง แต่การเงียบเฉยกับความรุนแรงเท่ากับสนับสนุนความรุนแรง ขณะที่กำลังใจจากแฟนคลับต่างก็หลั่งไหลมาส่งกำลังใจให้สาวอั้มมากมาย